ออกไปแล้ว เร็วทันใจไวทันตาคู่ปีกองเรือเก่งในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพอมรินทร์วารีร่องน้ำแดงพายกับเรือพรพระยาตากต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างซัดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบทดูที่ว่าจะซดกันมาหนัวเนียนัวเนียในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพอมรินทร์วารีพายจะหนีขึ้นมาแต่มองตามสายตาพรพระยาตากตะคุบแล้วพรพระยาตากตะคุบมาประมาณ100 เมตรแรกมองตามสายตายังสูสีดูดีจูจีคู่ขี้กันมายังไม่รู้ว่าใครเป็นใครร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพอมรินทร์วารีพายแรงแซงกี้แต่พรพระยาตากบอกว่าหลวงพ่อหนีหนีไม่ออกหนีไม่ออกหรือว่าจะเสียท้ายไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับพรพระยาตากแล้วนะจ๊ะจะบอกให้
ไม่รู้ว่าไขหนำไขแล้วเหลือคู่นี้ก็เป็นการแข่งขันกันในเที่ยวที่3พรอมรินทร์วารีล่องน้ำแดงแดงจะเจอกับพรพญาตากเรือชัยนาทตากโขนตากจำตากโขนตากผายตากโขนตากก็ไม่ดูคนศักดิ์ศรีเก่งบารมีด้วยกันทั้งคู่แล้วหมอที่สายตาแล้วล่องน้ำแดงพรอมรินทร์วารีเริ่มฉีกนี้แล้วตั้งหลักตั้งลำได้ก่อนแล้วและแล้วพรพญาตากก็ไล่บี้ขยี้มาจะทันหรือไม่ทัน
อยู่ในระดับเทพอมรินทร์วารีอยู่ในร่องน้ำแดงเริ่มหายวนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตีเริ่มตีแรงแซงตีจะหนีได้หรือไม่เป็นน้ำขาวดูที่ว่าน้ำขาวไม่มีน้ำตีแน่นอนเทพอมรินทร์วารีเริ่มจะตีแรงแซงตีแล้วพอพญานาคพอพญานาคว่ายังไงจะทันไม่ทันทันหรือไม่ทัน
ผ่านเรื่อง
ว่าแล้วทันหรือไม่ทันไม่รู้ในเมือง150 เมตรสุดท้ายดูที่ว่า150 เมตรสุดท้ายเหนือดังเรือดีจากเมืองดอกบัวในนามประเทศบำลินเริ่มภายแรงแซงดีดูที่ว่าจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมืองเหลืองเมืองส้มโอชัยนาทดูที่ว่าพรพยาตากพรพยาตากเริ่มไล่บทไล่ตีไล่ขยี้ไล่กอดคอดูด้วยกอดได้กอดได้จะแทงได้ได้ในเมื่ออมรินทร์หนีอมรินทร์พายหนีพญาตากกี้อมรินทร์หนีพญาตากกี้อมรินทร์หนีและเทพอมรินทร์ก็หนีพรวด เข้า
เอาเส้นชัย
เส้น ชัย
ครับ